อันนี้คือการบ่มเมล็ดค่ะ การบ่มเมล็ดก่อนที่จะมาลงฟองน้ำค่ะ
อ๋อเฮาบ่มจั่งซี้แล้วก็ครับ
แช่ตู้เย็นไป2 คืนค่ะ
มันบ่ได้ชอบความร้อนแม่นบ่ครับแบบนี้
บ่ค่ะตระกูลสลัดมันจะเป็นเมืองหนาวเนาะเป็นพืชเมืองหนาวเราก็ต้องให้เขาอยู่แบบนี้ก่อน
ครับ อืม
2 คืนแล้วเราใส่ตู้เย็น2 คืนแล้วเราออกมาข้างนอกอีก2 มื้ออะค่ะ เขาก็จะออกหากน้อยๆตัวนี้เพิ่งได้คืนหนึ่งเขาเลยบ่ทันได้มีหาก
ก็คือว่า แช่ตู้เย็นไว้2คืน
ค่ะ
เสร็จออกมาไว้ข้างนอกอีก2คืน
ค่ะ
แล้วค่อยสิเอาลง
ค่อยเอาลงฟองน้ำค่ะ
ฟองน้ำได้
ค่ะ ก็จะเป็นฟองน้ำสำเร็จสำหรับไฮโดรอะค่ะ
อ๋อ คือเราสิยัดลงไปเลย
ค่ะเขาสิยัดเม็ดลงไป
อ
แล้วก็ปล่อยืเขาไว้
ม ปล่อยเขาไว้ปล่อยในน้ำจั่งซี้
ค่ะ ปล่อยในน้ำมันสิค่ะ ข้างล่างเป็นน้ำค่ะ
อ๋อ
ค่ะ นี่ค่ะเขากำลังออก
ตอนนี้คืออนุบาลก่อน
ค่ะ
เป็นมันเป็นงานแบบประณีตเนาะ
ค่ะ ค่อนข้างละเอียดอยู่ค่ะ
ละเอียด เบิ่งครับ อนุบาลแบบนี้แล้ว จักมื้อเราเอาลงเอา
ลงอันนี้เขาเอิ้นไอ้เพาะเมล็ดค่ะ อันนี้เพาะเมล็ด
ครับ
อันนี้เขาเรียกอนุบาลหนึ่ง
ครับ อ๋อ นี่คืออนุบาลหนึ่ง
ค่ะ หลังจากพออันนี้ได้15 มื้อ
ครับ
อยู่ในฟองน้ำอยู่ในถาดนี้15 วัน
15วัน
ค่ะ15 มื้อแล้วเขาก็เอามาลงฟองน้ำอันนี้เขาเรียกอนุบาลหนึ่ง
อนุบาลหนึ่ง
ค่ะเอามาลงเพื่อให้รากเขาแข็งแรง ให้เขาหาอาหารเป็นนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ ลักษณะต้น
นี่คืออนุบาลหนึ่ง
ค่ะ
เสร็จออกจากตรงนี้
ออกจากตรงนี้แล้ว
อนุบาลหนึ่งแล้วไปอนุบาลสองหม้องใดบัดนี้ครับ
อนุบาลสองก็จะถี่ขึ้นมากว่านี้โอ้จะห่างขึ้นมากว่านี้นิดนึงค่ะก็คืออันนี้เขาทีเนาะก็จะมีห่าง
ครับ ครับ
ห่างก็จะเป็นโซนทั้งคุณค่ะ แต่ตัวนี้เอาลงปลูกหลายหมู่บ้านก็เลยบ่ค่อยมีค่ะอนุบาลสองก็จะประมาณนี้
อ๋อ ประมาณนี้
ค่ะ คือช่องเขาจะห่างกว่าอนุบาลหนึ่งอะค่ะ
คือเราต้องย้ายตลอดบ่ครับ
ก็ง่ายกะว่าจากถาด15 วัน แล้วก็มาอนุบาลหนึ่งประมาณ1
ครับ
อาทิตย์
1อาทิตย์
ค่ะแล้วก็มาลงอนุบาลสอง
เสร็จแล้วก็ กี่วัน อนุบาลสอง
อนุบาลสองนี้ก็ประมาณ5 มื้อค่ะ 5 ถึง 7 มื้อค่ะ
5 มื้อ
ประมาณนี้
เสร็จแล้วก็เอาลงถาดใหญ่
กับก็ไปลงปลูกจริงเลย
ลงปลูกจริงเลยอ๋อ
ค่ะ
อ๋อ นี่เสร็จจากอนุบาลสองเอามาลงเลย
ค่ะ ค่ะ อันนี้เขาเรียกปลูกจริง กองนี้เขาเอิ้นกองกุ้งกองกุ้งนี่เขาสิปลูกประมาณ6 ต้นต่อหนึ่งกอง
เราปลูกที่กว่านี้ได้บ่ครับ
มันขึ้นอยู่กับพืชค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นทรงพุ่ม ถ้าเป็นกินโอ๊กมันจะเป็นทรงพุ่มเฮาสิปลูกได้ประมาณ6ค่ะเพื่อเขาบ่ให้เบียดกันแห้ง
ครับ หก อืม
ค่ะ
แล้วตัว
ถ้าสมมุติเขาเบียดกันแห้งเขาก็สิทรงขึ้นสูงอะค่ะ มันจะกลายเป็นผักยืด
ครับ แล้วตัวใดปลูกได้หลายกว่านี้
ไอตระกูลที่บ่แตกพุ่มเช่น คอสค่ะ คอสเขาจะทรงสูงขึ้นค่ะที่เขาบ่ได้แตกห่างนะคะ
แต่
ค่ะ
แต่ตอนนี้ท่านได้ปลูกมันบ่ครับ
คอสเขาบ่ทันได้ใหญ่ค่ะ
บ่ได้ใหญ่
ค่ะบ่ทันได้ใหญ่ไออนุบาลยังไม่โตอะค่ะ ค่ะก็เลยบ่ทันได้ต้องปลูก
อ๋อ ครับ
นี่เก็บเกี่ยวแล้ว
อ๋อตัวนี้เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว
ค่ะเก็บเกี่ยวแล้วกะ
แล้วน้ำตัวนี้เราก็บ่ได้เททิ้งแม่นบ่ครับ
อันนี้ถ้าสมมุติว่าเราปลูกพืชในดินเราสามารถไปรดได้ค่ะรดพืชในดินได้แต่ว่าเราจะเอามาปลูกผักสลัด พืชนี่บ่ได้
อ๋อคือเจียวน้ำเก่ามันบ่ได้
บ่ได้ค่ะต้องเททิ้งค่ะต้องเทถ้าเรามีผักไอ้ปลูกในดินเราก็สามารถรดได้
ต้องเปลี่ยนใหม่ อ๋อ ครับผมก็ว่ามันสามารถเอามาต่อได้อีก
ค่ะ บ่ค่ะเพราะว่าเขาสิสะสมเชื้อราเชื้อราเราจะเฮ็ดให้ผักเรามันบ่สมบูรณ์น่ะค่ะ
ครับ
กลายเป็นเชื้อรากลายเป็นโรคเน่าใบเน่าโรครากเน่าใบเน่าอะค่ะ
ศัตรูหลักๆของมันคือหยังครับ
ศัตรูหลักๆของเขาเขาจะเรียกว่าเพลี้ยค่ะกลุ่มเพลี้ย เพลี้ยต่างๆก็จะเป็นเพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟไอ้ แล้วก็จะมันจะส่งผลให้ใบมันจะเป็นโรคจั่งซี้อะค่ะ
เป็นแบบนี้
ค่ะ อันนี้คือโรคของเขานะคะ
อืม แต่ส่วนมากอยู่สวนนี่เกิดบ่ครับ
จ้ะ ก็เราจะมีการควบคุมก่อนที่เขาสิเกิดอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็คือ ฉีด BT กับ Beauveria ค่ะ
ครับ
ค่ะชีวพันธุ์ค่ะตัวนี้
ชีวพันธุ์
ค่ะ
คือเราป้องกันก่อนที่มันจะเกิด
แม่นค่ะ
ถ้ามันเกิดแล้วเรามาฉีดมันรักษาหายบ่บัดทีนี้
มันก็โอกาสมันก็น้อยอยู่ค่ะ
ที่มันจะหาย
ก็คือมีทางแก้ก็คือเราต้องเด็ดใบทิ้ง
เด็ดใบทิ้งอย่างเดียว
ค่ะเด็ดใบทิ้งอย่างเดียวแล้วก็ปล่งให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ป้องกันบ่ให้เขาลุกลามน่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วใบตัวนี้เสร็จแล้วเราเอาไปใส่เรา
ใบตัวนี้เราก็จะเอาไปเผาทิ้งหรือว่าคือไม่บ่ทิ้งเลาะๆแถวนี้อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้รายได้ เฉลี่ยต่อเดือน
ต่อเดือนก็จะมีการเฮ็ดบัญชีไว้อยู่ที่ประมาณ20,000ถึง30,000 บาทค่ะ
โอ้ดีบ่ครับ
ก็ถือว่าดีอยู่เดะค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จเลยล่ะดีกว่าร้านอาหารด้วยซ้ำค่ะ
โอ้ดีกว่าร้านอาหาร
ค่ะ
โรงเรือนหนึ่งนี่
โรงเรือนหนึ่งนี่26กล่องค่ะ
46กล่อง
ค่ะตกกล่องละ100 บาท
กล่องละ100 บาท
ค่ะก็เท่ากับ2,600ค่ะ
2,600ต่อ
ต่อหนึ่งโรงเรือน
กี่วันนะ45
45 วันค่ะ
45วัน
ค่ะแต่ว่าถ้าเรามีการอนุบาลเราก็ขึ้นกล่องนี้อาจจะไม่ถึง45 วันแค่20 วันก็ขายได้แล้ว
โอ้20วันขายได้แล้ว
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้นี่เขาเอามาเจาะหูเองหรือจังไดครับ
อ๋อตัวเจาะเองค่ะเราซื้อเป็นกล่องโฟมมือสองอันนี้เขาเอิ้นกล่องกุ้งค่ะเป็นกล่องโฟมมือสองแล้วเราก็เอามาตัดรู
อ๋อเขามาตัดหูเอง
ค่ะ
ผมว่าแต่มันสำเร็จมาให้เฮา
เอาบ่มีค่ะ
เป็นกองโฟมมือสองเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะกล่องโฟมมือสองค่ะหาซื้อในร้านพวกอาหารทะเลอะค่ะ
มันสิราคาถูกกว่ากันแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
เบิ่งครับเบิ่ง พี่น้องสามารถเอาไปเฮ็ดตามได้เนาะครับ ก็ถ้าไผอยากเข้ามาเรียนรู้นี่มาได้บ่ครับ
มาได้ค่ะ
ให้
สอนได้นำค่ะ
อ๋อสอนให้นำบ่หวง
ค่ะ <laughs> บ่หวงค่ะบ่หวงวิชาค่ะ
บ่หวงวิชา
ค่ะ
พี่น้องใครอยากเข้ามาก็ติดต่อได้ทางใดครับผม
ติดต่อได้ทาง Facebook ก็ได้ค่ะมาลัยลักษณ์ชื่อมาลัยลักษณ์พิมูลชาติเป็นภาษาไทยค่ะ
เบอร์โทร
เบอร์โทรศัพท์ 0945057625 ค่ะ
คือใครอยากเรียนรู้อยากรู้อยากหยังเข้ามาได้มา
ค่ะ โทรมาสอบถามได้
สอบถามมาศึกษาเรียนรู้ได้
ค่ะ
เป็นวิทยากรให้ได้
ได้ค่ะ
บ่หวงวิชา
ค่ะ
กับพี่น้องใครสนใจก็ติดต่อได้เลยเด้อครับเด้อ